วันนี้ครูเจี๊ยบมาตอบคำถามนี้ค่ะ ที่ถามว่าเรียนกับครูเจี๊ยบเนี่ยไอ้เจ้าติว IELTS เนี่ย30 ชั่วโมงเนี่ยพอไหม บอกเลยว่าพอค่ะ เพราะใน 30 ชั่วโมงของครูเจี๊ยบเนี่ยเป็น 30 ชั่วโมงที่เน้นเทคนิคล้วนๆนะเรียนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้กับการสอบ IELTS เท่านั้น เพราะการสอบของครูเจี๊ยบเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น teaching coaching และ practicing หมายความว่ายังไงก็คือในตอน teaching เนี่ยครูเจี๊ยบจะสอนเทคนิค ดังนั้นเวลาที่มาทุกครั้งเนี่ยทุกคนจะได้เทคนิคกลับไปแบบเน้นๆ ทั้งฟังพูดอ่านเขียน และก็จะมีการทำ coaching coaching คือพาทำคือทำให้เห็นว่าสิ่งที่ครูเจี๊ยบสอนเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับข้อสอบจริงได้ยังไง แล้วหลังจากนั้นทุกคนจะมีการบ้านกลับไปทำที่บ้านค่ะ เพื่อเป็นการฝึกฝนเทคนิคด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และเราก็จะมาเฉลยกันในครั้งต่อไป เรียกว่าจะไม่มีการเสียเวลาในคลาส ครูจะไม่เผาเวลาใครแน่นอนค่ะ นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไม 30 ชั่วโมงของครูเจี๊ยบถึงเป็น 30 ชั่วโมงที่สามารถที่จะให้ทุกคนพร้อมสอบ และได้ IELTS band สูงค่ะ